คำว่าคายอ้อในมุมมองของพ่อพ่อแม่ FC มีความรู้สึกยังไงกันบ้างครับและหลายคนก็มีคำนิยามที่แตกต่างกันออกไปแต่ในมุมมองของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนิยามคำว่าคายอ้อเอาไว้แบบนี้ครับ
คายอ้อค่ะ
คายอ้ออ่ะขยายคำว่าคายอ้อนิดนึง
โห ในมุมมองของหนูกับบ้านเนี่ยเขาเลยก็แบบพวกแบบคายอ้อปานใดไหมคะแต่ก็พอแบบรู้ๆอยู่มันเป็นแบบ คายอ้อไหว้แบบเวลาขึ้นเวทีไหมคะ
เวลาจะขึ้นเวทีก็ไหว้
แม่นค่ะ
สิ่งเป็นเหมือนเราแบบ เขาเรียกว่าอะไรหาสิ่ง
เคารพ
ศักดิ์สิทธิ์ทางใจ
ใช่
ใช่ไหมฮะคายอ้อ
แม่นค่ะ
คายอ้อยอไหวให้ไหล แลนทางก่อนยามฟ้อนให้แผ่นพายตีงกายให้งามงอนยามห้องยามลำให้เสียงใส วอนวอนให้ฟังกาสะอ่อนลงไหล อย่าให้ผิดให้พลาดให้ลืมพันทองกราบปองปัญญาเว้าจะบ่ร้องไห้
สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยแล้วกันครับแน่นอนว่าเมื่อวานนี้ครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้เดินทางไปทำการแสดงกันอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับตำบลหมากแข้งซึ่งแน่นอนว่าก็ได้รับการตอบรับจากพ่อพ่อแม่ FC หนาแน่นเช่นเคยครับแล้วก็มีการนำเสื้อคายอ้อของบอสโจยมนินทร์ไปขายที่หน้างานด้วยรวมไปถึงนี่แหละครับมี FC แฟนคลับมาให้การต้อนรับมาแห่ถ่ายรูปรวมไปถึงนี่แหละครับได้แต่งชุดเขียวเหนียวซับกันเลยทีเดียวที่ทำการแสดงที่จังหวัดอุดรในค่ำคืนที่ผ่านมานั่นเองแต่ประเด็นวันนี้นนอยากจะหยิบยกประเด็นคำว่าคายอ้อที่กำลังสร้างหนังแล้วก็กำลังที่จะออกสู่สายตาประชาชนออกสู่สายตา FC ทั่วประเทศในวันที่ 17 กรกฎาคมนี้และ MV เพลงก็จะออกสู่สายตาประชาชนในวันที่ 17 มิถุนายนนี้ก็คือในอนาคตอันใกล้นี้เราก็จะได้เห็นแล้วก็จะได้สัมผัสกับคำว่าคายอ้อมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับวันนี้เรามีคำถามมาตั้งให้กับพ่อพ่อแม่ FC ได้มีการคิดวิเคราะห์แยกแยะกันนะครับว่าสำหรับคำว่าคายอ้อพ่อพ่อแม่ FC มีคำนิยามคำว่าคายอ้อไว้ในรูปแบบไหนครับและแน่นอนว่าในช่วงที่ผ่านมาก็มีการขยายความคำนี้จากบอสโจโยมานินเองแล้วก็จากพี่ๆพ่อพ่อแม่แม่ FC หลายๆคนที่ต่างคอมเมนต์กันเข้ามานะครับซึ่งบอสโจก็ได้นิยามคำว่าคายอ้อไว้ก็คือเป็นเครื่องสักการะบูชาเพื่อที่จะ เคารพครูบาอาจารย์ในการที่จะทำการแสดงในรูปแบบต่างๆนั่นเองครับหากเปรียบเทียบคำว่าคายอ้อในรูปแบบของภาคกลางนั่นก็คือการนี่แหละครับไหว้พ่อแก่แน่นอนว่ามันก็เป็นสิ่งสักการะบูชา สิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจไม่ว่าจะทำการใดๆในเรื่องของศาสตร์ศิลป์ในเรื่องของการแสดงต่างๆนะครับหากเปรียบเทียบในเรื่องของคายอ้อในรูปแบบของภาคใต้ก็น่าจะเป็นนี่แหละครับมโนรา ซึ่งอีกหลายๆอย่างที่นำมาเรียบเรียงแล้วก็นำมาพูดให้กับพ่อพ่อแม่ FC ได้รับชมรับฟังกันผ่านหูผ่านตากันมาบ้างแต่แน่นอนครับนิยามคำว่าคายอ้อของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหลังจากที่ได้มีการสัมภาษณ์ผ่านช่องคลื่นวิทยุนะครับก็คือ 95.5 หรือว่าGift Angel นั่นแหละครับเป็นคลื่นวิทยุของทางคนอุดรเป็นคลื่นวิทยุของคนอุดรก็คือมีการเผยแพร่ข่าวประชาสัมพันธ์ในรูปแบบต่างๆในเรื่องของชาวอุดรที่จะได้รับทราบข่าวสารในรูปแบบต่างๆน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมีการสัมภาษณ์สดในเรื่องของการที่จะออกรายการวิทยุที่จังหวัดอุดรไว้แบบนี้ครับว่าพี่ๆก็คือพี่ผู้จัดรายการเขาก็มีถามว่าตอนนี้มีผลงานอะไรที่จะมาร่วมทำการแสดงและวันนี้มีอะไรมาฝากพ่อพ่อแม่ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบอกว่ามีใจมาฝากแล้วก็มีเสื้อมาโปรโมทรวมไปถึงนี่แหละครับมีการโปรโมทหนังคายอ้อพ่อโจยมนินทร์พาทำหนังก็คือหนังคายอ้อแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นนักแสดงเรื่องแรกในวงการหมอลำด้วยแล้วก็มีการโปรโมทมีการประชาสัมพันธ์กันอย่างต่อเนื่องพ่อโจยมนินทร์รวมไปถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ได้มีการเดินสายเพื่อที่จะไปโปรโมทหนังคายอ้อในรูปแบบต่างๆทั้งรายการทีวีรายการออนไลน์รวมไปถึงรายการเทปที่จะออกผ่านทางจอแก้วรวมไปถึงรายการผีที่จะออกรายการพี่แจ็คนะครับหรือว่า The Ghost Radio ในวันที่ 12 กรกฎาคมด้วยและแน่นอนว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนิยามคำว่าคายอ้อก็คือเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจน้องจะมักจะไหว้ทุกครั้งถ้าเกิดว่าพ่อพ่อแม่ FC ได้รับชมได้สัมผัสด้านหลังเวทีก่อนที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะขึ้นสู่เวทีทำการแสดงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็จะมาที่รถพระนั่นแหละครับเพื่อที่จะมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาไหว้พระมาไหว้คุณพระศรีรัตนตรัยรวมไปถึงไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจสำหรับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็คือคายอ้อของสาวน้อยเพชรบ้านแพงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอาจจะไม่ได้นิยามคำว่าคายอ้อไว้ในรูปแบบที่อาจจะฉะฉานมากแต่ในมุมมองของน้องน้องก็ถือว่าคายอ้อเนี่ยเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเวลาที่จะขึ้นทำการแสดงก็คือต้องปฏิบัติตัวอยู่ในจารีตประเพณีมีการเคารพครูบาอาจารย์มีการประพฤติชอบชั่วดีไปในรูปแบบไปในทิศทางที่ดีนั่นเองครับและแน่นอนว่าก็คือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงปฏิบัติตัวแบบนี้มาตั้งแต่ที่พวกเราเนี่ยได้เสพคลิปน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้รู้จักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ได้มีการไหว้คายอ้อเนี่ยไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยมาตั้งแต่วันแรกๆจนถึงปัจจุบันก็ยังทำอยู่รวมไปถึงไหว้ครูบาอาจารย์ไหว้ คนที่เคารพนับถือนั่นก็คือพ่อโจยมนินทร์ไหว้ขอพรอยู่ตลอดเวลาตั้งจิตอธิษฐานตั้งจิตให้มั่นแล้วก็มีสมาธิกับสิ่งที่จะทำอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมักจะใช้สมาธิด้านหลังเวทีก่อนที่จะขึ้นทำการแสดงเสมอไม่ว่าจะเป็นเวทีเล็กเวทีใหญ่ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็จะไหว้ก่อนทำการแสดงทุกครั้งรวมไปถึงนี่แหละครับกราบพระแม่ธรณีแล้วก็หยิบดิน ในส่วนของเวทีในส่วนของหลังเวทีที่ทำการแสดงเพื่อเป็นการเคารพแล้วก็เป็นการขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในแวดวงในสถานที่นั้นๆเพื่อที่จะทำให้การแสดงเนี่ยลุล่วงไปได้ด้วยดีแน่นอนว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกำลังซึมซับกับการที่จะเป็นคายอ้อแต่ในมุมมองของน่อนเองน่อนเชื่อแบบนั้นว่าคายอ้อก็คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเพราะว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คืออีกหนึ่งบุคคลที่มีจิตเมตตาสูงแล้วก็มีความเคารพนับถือครูบาอาจารย์แล้วก็มีจิตที่บริสุทธิ์มีความใสสะอาดในเรื่องของการที่จะดำเนินชีวิตนี่ก็คืออีกหนึ่งจิตเมตตาที่พวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพงพวกเรา FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นแหละครับที่รักและศรัทธาศิลปินคนนี้มาอย่างต่อเนื่องไม่ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะได้รับมาลัยเยอะขนาดไหนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็จะนำไปมอบให้กับการกุศลนำไปช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนี่ก็คืออีกหนึ่งมุมมองของน่อนที่มองอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง มาในนามคายอ้อในรูปแบบของมนุษย์ในรูปแบบของกายหยาบที่ทำให้พวกเราเนี่ยได้เห็นแล้วก็ได้สัมผัสแล้วก็เรียนรู้ไปกับตัวน้องที่จะได้มีโอกาสเดินทางไปทำการแสดงที่ไหนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็จะแสดงกิริยามารยาทแสดง บุคลิกที่มันทำให้ทุกคนเนี่ยมีความศรัทธาเคารพนับถือมันทำให้เด็กและเยาวชนสมัยใหม่เนี่ยเวลามาเสพคลิปน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็อยากที่จะทำได้อยากที่จะทำให้ได้เหมือนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและก็มีพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นไอดอลและนี่ก็คืออีกหนึ่งมุมมองที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสะท้อนไว้ในรายการขึ้นวิทยุที่จังหวัดอุดรนั่นก็คือ FM 95.5 Gift Angel นั่นเองครับก็คืออีกหนึ่งมุมเล็กๆที่รู้สึกว่าเด็กน้อยคนหนึ่งตอบคำถามกับพี่ผู้จัดรายการด้วยจิตใจบริสุทธิ์จริงๆเราไม่รู้ก็เราก็บอกว่าไม่รู้แต่ว่าสิ่งที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงรู้และ เคารพแล้วก็ศรัทธาอยู่ตลอดเวลานั่นก็คือไหว้ครูบาอาจารย์ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเราเคารพนับถือเพื่อเป็นการที่จะแสดงออกถึง ความเคารพแล้วก็แสดงออกถึงจิตที่มีความตั้งมั่นในเรื่องที่จะทำการแสดงในเรื่องที่จะเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมให้กับพ่อพ่อแม่ FC ด้านหน้าเวทีได้รับชมรับฟังกันอย่างสวยงามนั่นเอง และแน่นอนครับ 17 กรกฎาคมนี้หนังคายอ้อก็จะฉายทั่ว ประเทศทุกโรงภาพยนตร์กันแล้วพ่อแม่ FC อยากจะทราบคำว่าคำนิยามคำว่าคายอ้อมันจะออกมาในรูปแบบไหนก็ไปร่วมค้นหากันในหนังคายอ้อที่จะฉายพร้อมกัน 17 กรกฎาคมนี้ รวมไปถึงติดตามข่าวสารจากทางช่องทางสาวน้อยเพชรบ้านแพง หนุ่มโจเฮฮาพาเสดิร์ดแล้วก็หนุ่มโจยมนินทร์นามวงศาสาวน้อยเพชรบ้านแพงรวมไปถึงนี่แหละครับผ่านทางวงการหมอลำว่าจะมีความ present หนังคายอ้อมีความ present ในเรื่องของความเชื่อเกี่ยวกับคายอ้อออกมาในรูปแบบไหน แต่แน่นอนว่าพ่อแม่ FC หลายๆ คนก็จะซึมซับกับเรื่องนี้มามากพอสมควรแล้ว และไปร่วมค้นหาพร้อมกัน 17 กรกฎาคมนี้หนังคายอ้อฉายพร้อมกันทุกโรงภาพยนตร์ และนี่ก็คือสรุปภาพรวมให้ฟังกันแบบนี้กับเรื่องคำนิยามของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับคำว่าคายอ้อ และหากใครชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยกันแล้วกันครับ หากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงวงการหมอลำหรือว่าหนังคายอ้อก็จะหยิบยกประเด็นเหล่านี้มาเล่าให้กับพ่อแม่ FC ได้รับชมรับฟังกันสำหรับคลิปนี้ดอนต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ